สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ อีหลายูกิของเรานะคะ ไปร่วมงานสักการะท้าวมหาพรหมเบญจมาศทุ่งสารนะคะ ที่อำเภอพรหมพิรามนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งอีหลาของเราไปในชุดใหม่ด้วยนะคะ เปิดตัวในชุดใหม่นะคะ ชุดแรกนะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นชุดสีม่วงน้ำเงินนะคะ ดูสวยมากเลยนะคะ เป็นกางเกงนะคะ ชุดนี้ดูทะมัดทะแมนทันสมัยมากเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะชุดนี้ ส่วนชุดที่สองนะคะ น้องก็มาในชุดสีบานเย็นนะคะ แล้วก็มีเป็นเหมือนกระโปรงริ้วๆนะคะ น่ารักอีกแบบนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะมีกลิ่นอายของหมอลำนะคะ ส่วนชุดแรกนี่คือแอดว่าจะเป็นเหมือนสมัยใหม่นะคะ ซึ่งก็สวยทั้งสองชุดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ อีหลาปังมากๆนะคะ ชุดใหม่ที่แม่ๆสั่งตัดให้นี่คือออกมารัวๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ลูกสาวนะคะ หุ่นดีมาก ใส่ชุดไหนก็สวยทุกชุดเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศคึกคื้นมากเลยนะคะ แฟนเพลงมาให้กำลังใจหน้าเวทีกันล้นหลามเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันค่ะ
เอาเอิ้นสั่งน้อง เอิ้นสั่งน้องเด้อ เอาคักๆ พี่น้อง เอาคักๆ เบิ่งจากฟากฟ้ากับฝ่ายทางอีสาน เห็นว่าตะวันอายอยู่บ้านนา บ้านนี้เจ้าคือสินั่งนองน้ำตา ยามเมื่อใดฟ้าบ่บอนอยู่เทิงบน แนมฝนน้ำย้อย แดดอ่อยๆ ยามเมื่อแลง น้องคำแพงสิกลุ้มใจสับสน ถ้าของลา ถ้าอีกบ่โดน สิกลับมาหาหน้ามน ยามมองมนในหัวใจ อ้ายคิดฮอดเจ้า คือนาคิดฮอด บ่อยาก
ตีลังกา ตีลังกา
ใจ ทำงานจ้าง เก็บเงินสู่ขอสามไว้ ใส่เงินทองเมื่อไหร่ จะไปสู่ขอแอวบาง นั่งเบิ่งแต่ฟ้า ฟ้าเขาเรียงราย น้ำตาไหล หัวใจยังอยู่กับนาง อยากแต่เจ้า ไป ยังลายตา อายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้า อย่าลืมอายเด้อ ว่าปล่อยว่ามันมาเบิ่งหมอลำนี่เดี๋ยวนี้ ผมหวานนะเสี้ยวมวยเอาหล่น นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฟ้าเขาเรียงราย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง อยากนะเจ้านั้นเป็นไปยังลายตา อายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้า อย่าลืมอายเด้อ ย่านวนมาได้อยู่ ย่านลงไปเต้นน้ำเบิดอยู่
ชุดใหม่เพลงใหม่นะคะ สคริปต์ใหม่นะคะ ปังปังมากนะคะยูกิแบนด์นะคะ น่ารักแล้วก็เก่งกันทุกคนในวงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆแดนเซอร์นะคะ อาจารย์นักดนตรีนะคะ หรือแม้ว่าตัวน้องเองนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ลูกสาวนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากพี่ตั้มประจักษ์นะคะ และก็ภาพสวยๆจากเพจยูกิเพ็ญผกานะคะ และก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ